สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพี่ทรายจาก CHULATUTOR ค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันเรื่อง NETSAT นะคะ หลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินมาแล้วใช่ไหมคะว่า NETSAT คือการสอบแต่ยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับข้อมูลรายละเอียดต่างๆ วันนี้คลิปนี้พี่ทรายมีคำตอบให้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ NETSAT คืออะไรกันก่อนดีกว่าค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะข้องใจนะคะ เคยได้ยินแต่ไม่แน่ใจ NETSAT นะคะก็คือศูนย์ทดสอบความฉลาดในการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ หรือว่าที่ย่อมาจาก North Eastern Scholastic Aptitude Test Center นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นศูนย์ที่จะทดสอบความสามารถของน้องๆนักเรียนที่อยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ที่จะเตรียมความพร้อมเพื่อจะเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ มาถึงคำถามที่น้องๆ หลายๆ คนอยากจะรู้นะคะว่า เอ๊ะ แล้ว NETSAT เนี่ยมันสอบอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นต้องบอกเลยค่ะว่า NETSAT เนี่ยจะแบ่งย่อยออกเป็น สอง ส่วนนะคะ ก็คือความฉลาดรู้ทั่วไป และความฉลาดรู้เฉพาะทาง อ่ะ เรามาดูที่ความฉลาดรู้ทั่วไปกันก่อน ความฉลาดรู้ทั่วไปนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง part ย่อยๆ นะคะ โดยที่ part แรกเนี่ยก็จะเป็นทดสอบในด้านของภาษานะคะ ก็ผู้สอบเนี่ยจะต้องทำข้อสอบเกี่ยวกับอ่านและเขียนทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะโดยมีคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ใช้เวลาในการสอบ เก้าสิบ นาที อ่ะ คราวนี้มาถึง part ที่สองกันบ้าง part ที่สองของความฉลาดรู้ทั่วไป ก็คือในส่วนของคณิตศาสตร์นะคะ ใช้เวลา เก้าสิบ นาที และคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนเหมือนกันค่ะ NETSAT part นี้นะคะ ก็จะเป็นการทดสอบเกี่ยวกับความฉลาดรู้เฉพาะด้าน ซึ่งจะแบ่งย่อยเป็น สี่ รายวิชาด้วยกันค่ะ ใน part แรกนะคะ ก็จะเป็นความฉลาดรู้เฉพาะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ส่วนถัดไปค่ะ จะเป็นความฉลาดรู้เฉพาะด้านฟิสิกส์แล้วก็ความฉลาดรู้เฉพาะด้านเคมี แล้วก็ความฉลาดรู้เฉพาะด้านชีววิทยานั่นเองค่ะ ก็จะครบ สี่ วิชาพอดีค่ะ สำหรับน้องๆที่สนใจที่จะสมัครสอบ NETSAT นะคะ น้องๆเนี่ยจะต้องเป็นนักเรียนที่ศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ปีที่ หก หรือว่าปวช ปี สอง ปี สาม นะคะ ในโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยค่ะน้องๆเนี่ยจะต้องดูว่าโรงเรียนของเราเนี่ยส่งรายละเอียดข้อมูลให้กับศูนย์ NETSAT หรือเปล่านะคะ โดยสามารถที่จะเช็คได้ในเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยค่ะ และหากน้องๆนะคะ พบชื่อโรงเรียนของตัวเองแล้ว สามารถที่จะสมัครสอบได้ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เช่นเดียวกันค่ะ หลายๆคนนะคะก็อยากจะรู้ว่าอุ๊ยแล้วการสอบ NETSAT เนี่ยคะแนนเป็นยังไงบ้างนะใช้คะแนนยังไงนะคะ ก็คือ NETSAT นะคะ การสอบแต่ละวิชาเนี่ยคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ และมีเวลาสอบให้ เก้าสิบ นาทีต่อวิชานะคะ ทีนี้ในการเลือกใช้คะแนนค่ะ บอกเลยว่า เอื้อประโยชน์ให้กับผู้สอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการใช้คะแนนเลือกใช้คะแนนของ NETSAT เนี่ยเขาจะเลือกอันที่ดีที่สุดของเราอ่ะอย่างเช่นสมมุตินะคะ รอบแรกเราสอบชีวะได้ เจ็ดสิบห้า คะแนนเนาะสอบคณิตได้ ห้าสิบ ละกันอ่ะเจ็ดสิบห้า นะสำหรับชีวะแล้วก็คณิต ห้าสิบ ทีนี้พอมารอบที่สองเนี่ยเราทำชีวะได้ หกสิบ คะแนน แต่คณิตเนี่ยขึ้นมาถึง แปดสิบ เลยทีเดียว กลายเป็นว่าคะแนนรอบแรกชีวะดีกว่า รอบที่สองคณิตศาสตร์ดีกว่า เขาก็จะเลือกคะแนนที่ดีที่สุดอ่ะเอาชีวะของรอบแรกมา เอาคณิตศาสตร์ของรอบที่สองมา ก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์กับน้องๆที่สอบ NETSAT มากๆเลยค่ะ NETSAT ภาษาไทยนะคะ เรามาดูแนวข้อสอบคร่าวๆกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีการใช้คำวลีประโยคต่างๆนะคะ การตีความหมาย การเขียนย่อหน้า การใช้ภาษาในระดับต่างๆนะคะ รวมไปถึงการวิเคราะห์ข้อเท็จจริง หรือก็ข้อคิดเห็นด้วยนะคะ ก็จะเป็นแนวทางการสอบคร่าวๆของภาษาไทยใน NETSAT ค่ะ ในส่วนของ NETSAT ภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะแบ่งย่อยออกไปเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือ reading แล้วก็ writing ในส่วนของ reading ค่ะ จะมี สาม ส่วนย่อยๆ เป็น reading instructions นะคะ เป็น reading correspondence แล้วก็ reading for information and argument นะคะ และในส่วนของ writing ก็จะย่อยออกไปเป็น สอง ส่วนอีก ก็คือเป็น sentence completion แล้วก็ error detection นั่นเองค่ะ ในส่วนของเลขหรือว่าคณิตศาสตร์นะคะก็ต้องบอกนิดนึงว่ามันจะมีหลายๆส่วนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเลขเราก็มีหลายเรื่องที่ต้องเรียนกันเนาะอ่ะเรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าการสอบเลขของ NETSAT เนี่ยจะมีอะไรบ้าง อย่างเช่นเรื่องแรกค่ะเป็น functions ถ้าเรื่องของ functions นะคะก็จะมีกราฟ มีฟังก์ชันต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ numbers and mathematical expressions อันนี้เนี่ยก็จะย่อยออกไปได้หลายอันนิดนึงนะคะ อย่างเช่นจะมีสมการ มีเลขยกกำลังนะคะ มีสมการพหุนาม มีค่าคงที่ มีการวาดกราฟด้วยนะคะ หรือว่าเลขาคณิตค่ะ geometrical figures ต่างๆค่ะ อันนี้มีเลขาคณิตแน่นอน ตรีโกณมิติก็ต้องมี การหาพื้นที่ปริมาตรของรูปทรงต่างๆนะคะ ก็ต้องมาด้วย แล้วก็จำนวนเชิงซ้อนค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ ยังมี data handling นะคะ การ data handling เนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นเป็นอัตราส่วนค่ะ เปอร์เซ็นต์ ความน่าจะเป็นสถิติพื้นฐานต่างๆ รวมไปถึงการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลการสอบวิชาคณิตศาสตร์ของ NETSAT นั่นเองค่ะ สำหรับข้อสอบวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็สงสัยแล้วก็กังวลมากเลย เดี๋ยววันนี้จะมาบอกกันค่ะว่ามันจะแบ่งเป็นอะไรบ้าง ชื่อของเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากหนึ่งเทคโนโลยีค่ะ แล้วก็จะมีวิทยาศาสตร์กายภาพ วิทยาศาสตร์ชีวภาพ รวมไปถึงวิทยาศาสตร์โลกแล้วก็อวกาศด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยๆได้อีกอ่ะวันนี้พี่สายจะยกตัวอย่างให้ฟัง อย่างเช่น การทำนายผลจากการทดลอง วิทยาศาสตร์ต้องมีการทดลองถูกไหมคะ การใช้ประจักษ์พยานทางวิทยาศาสตร์ก็ต้องทำได้ การลงข้อสรุป การแก้ปัญหาต่างๆนะคะ รวมไปถึงวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ การรู้การใช้ดิจิทัลต่างๆนะคะ แล้วก็การอธิบาย แล้วก็การให้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ก็จะต้องทำได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับข้อสอบวิทยาศาสตร์ของ NETSAT ค่ะ มาถึงข้อสอบฟิสิกส์กันบ้างค่ะ NETSAT ฟิสิกส์นะคะ ก็จะออกกลศาสตร์ แม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นและแสงนะคะ ความร้อนต่างๆ แล้วก็ฟิสิกส์ยุคใหม่ ซึ่งอันนี้ค่ะบอกเลยว่าน้องๆที่เรียนฟิสิกส์มาเนี่ยจะต้องคุ้นเคยกับหัวข้อเหล่านี้ และแน่นอนแล้วก็ต้องทำได้แน่ๆเลยค่ะ มาถึงวิชาเคมีกันบ้างค่ะ หลายๆคนก็กลัวเหลือเกินนะคะว่าเอ๊ะไม่ถนัดเลยออกสอบอะไรบ้างนะ เคมีค่ะก็จะออกเรื่องสสารแน่นอน อันนี้มีสถานะของสารนะคะ มีสารละลาย การเปลี่ยนแปลงทางเคมีต่างๆค่ะ ปริมาณสารสัมพันธ์ หรือว่าอีกในส่วนหนึ่งของเคมีก็คือพวก interactions ต่างๆนะคะ ก็คือเช่นโครงสร้างอะตอม แล้วก็ตารางธาตุ อันนี้เนี่ยใครเรียนเคมีเนี่ยจะต้องได้ท่องแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ตารางธาตุก็ออกสอบค่ะ พันธะระหว่างโมเลกุลก็ออกสอบ รวมไปถึงแก๊ส แล้วก็สมบัติของแก๊สนะคะ หรือว่าสารประกอบอินทรีย์แล้วก็โพลิเมอร์ ก็จะมีอยู่ในข้อสอบเช่นเดียวกันค่ะสำหรับข้อสอบเคมี NETSAT ค่ะ มาถึงวิชาสุดท้ายค่ะ ชีววิทยา หลายๆคนชอบ หลายๆคนไม่ชอบ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าจะออกสอบเรื่องอะไรกันบ้างใน NETSAT นะคะ ไม่ยากไม่เยอะค่ะ จะออกแนวแนวนิเวศวิทยา วิวัฒนาการนะคะ มีสิ่งมีชีวิตพืช แล้วก็สัตว์สิ่งมีชีวิตต่างๆค่ะ แล้วก็รวมไปถึงธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตค่ะ ก็จะเป็นแนวข้อสอบของชีววิทยาของ NETSAT ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับรายละเอียดของการสอบ NETSAT อย่าเพิ่งกลัวกันไปก่อนนะคะ พี่มั่นใจว่าถ้าน้องๆเนี่ยเตรียมตัวมาดี รับรองว่าทำข้อสอบได้แน่นอน แต่ว่าใครนะคะที่ยังไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจเรื่องแนวข้อสอบ อยากจะหาคนช่วยไกด์ช่วยติวนะคะ มาเจอกันได้ที่ CHULATUTOR เลยนะคะ สามารถที่จะติดต่อได้ที่ แอท CHULATUTOR หรือว่าเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ ยังไงเนี่ยมาเจอกันที่ CHULATUTOR นะคะ รับรองว่าทำได้ง่ายดายผ่านฉลุยแน่นอนค่ะ แล้วพบกันนะคะ